วันนี้พระมหาทองสวย พระมหาทองสวย
หลวงพ่ออินทรัพย์นะ จากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนี่ย เป็นพระที่มีลูกศิษย์เยอะนะครับนะ การเดินทางมารับเทียนพระราชทาน ในวันนี้ด้วยนะครับ
ขอทางหน่อยระวังชนระวัง ขอทางหน่อยนะครับ ครับขออนุญาตขอทางหน่อยนะครับ
ไปเลย
โอเค
ไกลเวลาเข้ามาเรื่อยๆนะแหมหลวงพ่อ มานี่ดังตื่นเต้นเลยนะในหลวงพ่อ พระอาจารย์สินทรัพย์ จรณธรรมโมเนี่ยนะ ที่พักสงฆ์ป่าบ่อน้ำพระอินทร์หรือที่เรารู้จักกันเลยดูตาม YouTube นะ พระสิ้นคิดนะ ก็ท่านไม่ต้องคิดนะท่านเดินตรงสู่พระนิพพานนะ ก้าวไปรุ่งพานปฏิยวลีกุลไปไหนดูที่ เรารู้จักกันพระอาจารย์สินทรัพย์จรณธรรมโมเนี่ยนะ เวลาท่านโปรยทานในแบงค์พันแบงค์500เต็มเลยนะ วันหลังก็โปรยหน้าพระอินทรวิหารหลวงพ่อนะ ในหลวงพ่อ พระสิ้นคิดนะเราไปดูใน YouTube แล้วจะเห็นหลวงพ่อให้ธรรมะ แต่ท่านพูดตรงๆเนี่ย หลวงพ่อก็มารับพระราชทานเทียนพรรษานะ ใครไม่รู้จักก็รู้จักนะพระอาจารย์สินทรัพย์ ที่เดินทางมาเนี่ยใครจะถ่ายรูปถ่ายภาพกับหลวงพ่อก็ได้นะ เพราะหลวงพ่อไม่หนีไปไหน <laughs> รอรับพระราชทาน เทียนพรรษาคัดลอง เมื่อวานนี้ลูกศิษย์มาหาเยอะเลยหลวงพ่อ พระอาจารย์สินทรัพย์หรือหลวงพ่อพระสิ้นคิดนะ เพราะท่านไม่ต้องคิดนะ ท่านตรงต่อพระนิพพานมีรถคันละ5 ล้าน 10 ล้านท่านอยากจะแจกอะไรก็แจก นะ เพราะท่านไม่คิดหรอก นะหลวงพ่อ พระสิ้นคิดเนี่ยแต่พระอาจารย์เนี่ยมีชื่อเสียงนะแต่ยูทูบฟังเทศน์ท่านดีกันนะ หลวงพ่อบอกให้โง่ๆทำนะ กำหนดลมหายใจนะหลวงพ่อบอกอย่าไปคิดมากนะคิดแบบโง่ๆจะได้บรรลุธรรมง่ายๆนะ แต่คิดมากบรรลุธรรมยากนะท่านู้นท่านี้ท่ามันเยอะนะ นี่หลวงพ่อก็มาเลย นี่หลวงพ่อเดินทางมารับพระราชทานเทียนพรรษานะ นี่ครับ มาถ่ายเซลฟี่กับท่านเจ้าอาวาสวัดอินทรวิหารนะ เซลฟี่กับท่านเจ้าคุณน้อยนะ
เดี๋ยวให้ยืนกันถือตาลปัตร เพราะว่าไม่มีรูปแล้ว เอาถือตรงนู้นเลย ค่ะ ตานิมนต์ตรงนู้นเลยค่ะถือตาลปัตรแล้วก็ตรงนู้น
ตรงนี้นะครับ
มาเปรี้ยวมาเชิญ
กดตรงนี้นะต้องอันนี้ต้องอันนี้อ๋อจะได้ยืนถ่ายกับหลวงพ่อ เดี๋ยว แป๊บ หลวงพ่อก็ไม่ต้องคิดดิ มาไม่คิดไม่ต้องคิดเลยหลวงพ่อ เดี๋ยวขอถ่ายรูป
มีแล้ว
ไม่ต้อง ถ่ายก่อนนะ อาย่าง หลวงพ่อก็ไม่เห็นที่ไหนแล้วก็มาแล้ว ถ่ายรูป ตอนนี้ใครจะถ่ายรูปถ่ายภาพนะ กับหลวงพ่อ เดี๋ยวท่านให้พรอย่าได้ไปผุดไปเกิดเลยนะ พอเข้านิพพานไงเข้านิพพานก็ไม่ต้องไปผุดไปเกิดนะ หลวงพ่อเนี่ยนะ มานานนะที่จริงมานานแล้วนะนั่ง พักอยู่กับท่านเจ้าวาดพระอินทรวิหาร ตอนนี้ท่านก็เดินทางมา ด้านหน้าหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะไปเปิดยูทูบฟังเทศน์ของท่านกันนะ ไปจ้างให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดแต่ยิ่งดีนะ ก็เข้านิพพานไม่ต้องไปผุดไปเกิด ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนะ
นางธิดา
นี่วันนี้ท่านมา รับพระราชทานเทียนพรรษานะ นี่ธิดาพระโตเนี่ยถ่ายรูปกับหลวงพ่อนะธิดาพระโตเนี่ย ดังเลยหลวงพ่อมาตรงนี้ที่จริงหลวงพ่อก็ดังอยู่นะ วันนี้เดินทางมาที่วัดอินทรวิหารรับพระรา ราชทาน เทียนพรรษาเนี่ยนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมานะคะ เดี๋ยวให้แม่คุณแม่
ไม่รู้ลูกศิษย์มากี่คนนะ
อ๋อ มาคุณแม่
อาจจะมาไม่มากนะแต่ก็มาทั้งวัดเลยนะพระทั้งแม่ชี 100 200 รูปนะทั้งแม่ชีทั้งพระเนี่ยนะ
พี่ลุงอย่าหลับตานะ
ไหว้ที่วัดของท่านนะโน่นนะวัด
รูปนะครับนับหนึ่งนับสองนับสาม
ที่พักสงฆ์ป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อุบลราชธานี ใครอยากจะไปฟังเทศน์นะ หรือจะฟังทางยู
น้องอยากมากราบหลวงตามากเจ้าค่ะ
ทานเทียนพรรษา